ฟ้าฟ้าอยู่ไหนแล้วฟ้า
ไม่ได้ยินอะไรอะไรเลย
ถอยถอยหน่อยไปเอารถหน่อย
สิบวิสิบวิถึงเลย
ต่อต่อต่อ
โอเคแบงค์แบงค์แบงค์ตันเลยแบงค์
ถึงแล้ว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 ลาเลยลาเลย
ไปเลยไปเลยไม่ต้องห่วง
เอาพี่ร้านพี่ร้านรอดเหรอรอดรอด
ไม่ไม่กูไม่ได้ตกรถมันติด
ก็ยิงยิงเกี่ยวอ่ะดิ
ป้ายเขียวป้าย
มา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 
ให้ปืนปืนไปเกี่ยวคุ้มรอข้างในนั่นแหละ
ไปแล้วรถกูไป
อย่าออกไปหมดดีไปอยู่ข้างในหน่อยอย่าออกไปหมด
ปืนวนอยู่บนเขานะ
ชนแล้วนะไม่ชนแล้วนะ
ทำไมดิเล่นเลยเล่นเลยพี่ลาได้ละได้แล้วละ
มาแล้ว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 
อะไรอะไรเออ
แบงค์ลงซ้ายมือนะ
แบ็คหล่น
ไม่ไอ้ไอ้ไม้เดี๋ยวกูขับ
เฮ้ย
เฮ้ยลาลายินดีละลาลายินดี
ซ้ายซ้ายต้อง อี พี อี พี ลงเลย
มึงฟังนะมึงต้องเข้ามึงเข้ามึงต้องเข้าเวทีไม้หมดนะมึงต้องเข้าเวทีไม้หมดใครที่อยู่นอกเวทีเหินเข้ามาปืนอ่ะมันจะปิดทางออกเวทีมันจะปิดหลังบ้านไอ้แบงค์ตันดันเข้ามาแบงค์แบงค์
แล้ว
มาอีพียัง
อยู่ข้างนอกเต็มเลย
แบงค์มาอีพีดิแบงค์
เอา อี พี หน่อยได้ไหม
มั่วนะเอาดีๆเอาดี
ไม่ได้เลยนะ
คนจะซ้ำนะ
ไอ้บอลติดเลยเล่นบอลติด
เลยดีไหม
มามาลียาช่วยเยอะลักกี้ช่วยเยอะเพื่อน
ดูส้มหน่อยดูส้มหน่อยดูส้มหน่อย
เอาเอาสไป
อุ้มไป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 
เว้ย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 เร็วเร็วเร็ว
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
เว้ยเออ
ตบหนึ่งแล้วตบหนึ่งไอ้ทางเข้าไปทีเลยไอ้
หลังบ้านออกหลังบ้านไอ้ขวามือออกไวพีเพื่อนขวามือออกขวามือออกขวามือออก
วางเลยวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีพีละ
อะไรอะไรเอออะไรอะไรเออเออสวยเฮ้ยแต่อะไรอ่ะเออ
เฮ้ยเพื่อนอยู่หลังเวที
ข้างหน้า
ไม่ได้ควักอาวุธ
เปิดไฟมาทางเพี้ยตรงนี้เนี่ย
ตรงนี้เยอะ
มาลึกจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยกลางไฟเลยกลับไปกลางไฟเลย
โอ้
ไอ้สัตว์
ยไหวโดนกูอยู่เลย
มาน้องเอาศพมาน้องเอาศพ
กองบัฟยังยังโดน
ผมล้มอยู่พี่เลส
เขกหัวอยู่เลยเหี้ย
ไปดิ
อ่าเหี้ยเฮ้ยสวย my friend my friend ตีหนึ่งศพสวยอย่านะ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 แข็งแข็งโป๊ก
กระจอกไอ้เหี้ยโดนกูหมดไอ้กาก
ชุบชุบยิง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 
โอ้โหโดนกูหมดไอ้กากไว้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 
ไอ้ที่นี่มันโลกจังวะสวยได้อยู่
เอามีดซ้ำดิพี่ชายอ๋อไปไหนแล้ว
วาวานัว
ปืนปืนจอดยิงฟรีอยู่หลังบ้านมันตรงต้นไม้มาจอดนี่เลย
กูเห็นเพื่อนตายเดี๋ยวกูช่วยเพื่อนก่อน
ปืนหลังบ้านเราปืนหลังบ้าน
มึงอย่าไปลุกตัว
ฝั่งเขาฝั่งเขา
บังให้ครับบังให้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 ครับบังให้ครับยิงยิงหน่อยครับยิงหน่อยยิงหน่อยบังให้ครับ
เพื่อนมีปืนมีปืน
ในป่าเอามันตกในป่า
ตรงหลังเข้าพี่ตรงหลังเข้า
ยิ เอ้ยหลบหลบบังสวย บังกระสุนได้เพื่อนกูบังกระสุนได้เพื่อน
เล่นเล่นกลับมากลางไฟ
มึงจอดเนียนเลยนะ เนียนเลยนะเนี่ย
กลับมากลางไฟ
กลางไฟ
เออยิงมันดิเนี่ยมันโอ้เนียนเลยเนี่ยจอดทำฟอร์มรถพังเนี่ยยิงฟรีเนี่ย
เกี่ยวเกี่ยวรถมาค่อยยิง
ไอ้ซัดนรกเนี่ย
กูนะทำทำบ้านฝั่งมัน
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
เออฟังกูกลับมาเล่นกลางไฟทำบ้านฝั่งมัน ทำบ้านฝั่งมัน
ว้าว
ไปพีไอ
ลันเด ลันเดลันเด
ทำบ้านฝั่งมันทำบ้าน
ฝั่งมัน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบชุบแล้วชุบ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 แล้วชุบแล้วผมหน่อยชุบแล้วผมหน่อย
ฝั่งมันนะบอสทำบ้านฝั่งมันบอสบอส
เกิดมึงยิงเบรกไว้
ทำบ้านฝั่งมันทำบ้านฝั่งมัน
เกิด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 
บ้านฝั่งมันเพื่อนทำบ้านฝั่งมันทำบ้านฝั่งมันเพื่อน
ยิงยิงบนเขาได้ไหม
มีปรับปละ
เพื่อนทำบ้านฝั่งมันทำบ้านฝั่งมัน
เบอร์
กระจายเสียงหน่อย
เบอร์ เบอร์
มันลุกแล้วเก้า ไอ้เก้ามันลุกแล้วเก้า
ทำบ้านฝั่งมัน
ปืนมันตกรถหมดแล้วเพื่อน
ไอ้มึงมาเล่นตรงกลางหน่อยอย่าไปเล่น
โอ้
ไอ้เก้าตัวนั้นลุกเก้า
อยู่บอส
ยังยังยังเดี๋ยว
ใจเฮียบอสใจเฮียบอสไอ้มีใครเอามาปืนไม่ได้เพื่อน
ฝั่งมันนะ
ใส่ดิ
ไอ้เก้ายิงเสร็จแล้วมันไปเนี่ย
ปืนมันหมดแล้วปืนหมดแล้วเข้าวอด้วย
เร็ว
แนวเพื่อนนี้
เอาศพเอาศพไปตั้งหน่อยบอส
เฮ้ยมาเล่นกลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรถรถ
กลางไฟมันเยอะมึงอย่าติดเล่นก็ที่กลางไฟมัน
เฮ้ยมาเล่นกลางไฟหน่อย
ฟังรถมันฟังนะ
ไอ้ควายนี่คิดโง่จัดเลยเหี้ยแม่งขับรถเข้าวง
ไอ้ปืนตาย
แล้วหายไปไหนอ่ะ
ไอ้แม็กไอ้ควาย
มาเล่นกลางไฟ
รถล้มหนึ่งนาทีนะเพื่อน
กลางไฟมันเยอะมาก
มายิงเลี้ยงในไฟน่ะ
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อย
หน่อยเอาเพื่อนหน่อยกลางไฟ
เพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยมึงมาเล่นกลางไฟกูบอกให้มาเล่นกลางไฟ ไอ้คือกลางไฟ ไปไหนกัน
มันทุบรอบนอกหมดเลยนะ
นอกเลยมาเล่นกลางไฟ ตัวรอบนอกยิงเบรกไว้พอเอากลางไฟขึ้นก่อน
ขึ้นรถให้ได้ดิ
ไปข้างในอยู่นอกอยู่นอกขวา
ปืนบนรถ
เลย
กลับไปตรงกลาง
มันยิง
เขายิงทีในไฟพี่
เออมึงมาเล่นกลางไฟก่อนมาเล่นกลางไฟก่อน
ล้วงปืนตัวเดียวทำเหี้ยอะไรอ่ะ
มันขึ้นรถนะมันจะขึ้นรถนะ
ไฟ
ไฟบอ
ข้างหลังข้างหลังปล่อยกูไก่ไก่วาก็ได้
เกินเพื่อนไหว
สวยสวยแบ็คแบ็คแบ็คซ้ำดิแบ็คอย่าลงมา
เอาบ้านตรงไหนวะ
เพื่อนได้หน่อย
เอาศพกลางไหนวะเนี่ย
ดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเพื่อน
มีอะไรปืนหน่อย
เพื่อนแบ่งมาเรื่อยๆเรื่อย
ขึ้นไหนวะเห็นปะมึงมึงขึ้นรถไล่บัสอ่ะ
รถไปโดน อี พี รถไปโดน อี พี แป๊บนึง
เดี๋ยวแม่งสามตัวลุม
เออลงมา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 เดี๋ยวนะลงมา
มึงยิงปืนตรงกลางนี่
เออรีหน่อยเพื่อนรีหน่อยเพื่อน โอ้แม่งเยอะจังวะ เอาวิ่งไปไหนอะไอ้ควายวิ่งไปไหนเอ้ยอยู่ตรงนี้ โอ้เห็นไหมเนี่ย วิ่งขึ้นไปไหนเนี่ย ตายแล้ว สวยแบ็ค ตบมา
มา
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม ไปหาได้ดิไอ้เหี้ยไม่หาเลยเหรอ โอ้ เฮ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยวิ่งผ่านกูหมดเลยโอ้ในพุ่มเนี่ย เหี้ย โดนแบบผมหน้าเว้ย เอ้ยช่วยหน่อย โดน ผมหนัก เอลไก่เอลร้อง หนัก คืนแล้วติดเล่นจริงครับผม จริงครับนักวิเคราะห์โนหนึ่งถูกต้องครับผม ถูกที่สุด กินแล้วครับผม <coughs> อย่างน้อยก็เบื่อ มันจะลืมกูป่าวะ โอ้รู้ได้ไงอ่ะรู้ดูจอกูนี่หว่าเนี่ย ดูจอกูเล่เด้ย
เฮ้ยเอาไหมตายเอายังไฟไม่เสร็จ เฮ้ยกูเอาได้ศพไปชักมา
โอ้แม่งดูจอโอ้
เอาศพเอาศพมารวมกันดิมึงต้องรีบไปเผา